งบประมาณในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท มีการจัดสรรตามยุทธศาสตร์ชาติทั้ง หก ด้าน รองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจัดสรรเพื่อบริหารจัดการหนี้ภาครัฐคำนึงถึงลำดับความสำคัญที่เหมาะสมตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและพี่น้องประชาชน คุยนอกเวลากับอนุชาบูรพชัยศรีวันนี้เราจะพูดกันเรื่องงบประมาณแผ่นดินครับ งบประมาณแผ่นดินหรือว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีของประเทศเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรมเกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนโดยปีงบประมาณจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนของปีถัดไปการจัดงบประมาณในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกและออกเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วโดยมีวงเงินทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูประเทศจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรมนุษย์ ความมั่นคง และสิ่งแวดล้อม มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ลงมาจนถึงแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวในการจัดสรรงบประมาณ มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นไปตามกฎหมายและวินัยการเงินการคลังของประเทศ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดสรรตามยุทธศาสตร์ชาติทั้ง หก ด้าน แบ่งได้ตามนี้ครับ ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ประมาณ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทคิดเป็น ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท คิดเป็น สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันประมาณ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท คิดเป็น สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท คิดเป็น เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทคิดเป็น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณไว้เป็นรายจ่ายงบกลางเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน เก้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับรองรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นโดยมิได้คาดหมายในกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เช่นการเยียวยาหรือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรง ภารกิจที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐบาล และการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมทั้งชดเชยค่างานสิ่งก่อสร้างเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ และงบประมาณส่วนสุดท้ายก็คือการจัดสรรเพื่อบริหารจัดการหนี้ภาครัฐจำนวนประมาณ สามแสนหกพัน กว่าล้านบาท คิดเป็น เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณเพื่อชำระคืนต้นเงินกู้และดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมคราวนี้มาดูงบประมาณรายกระทรวงกันบ้างนะครับ โดยถ้าเรียงลำดับ สิบ กระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดจะเป็นดังนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับงบประมาณคิดเป็น สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณ ลำดับที่สอง กระทรวงมหาดไทยได้รับงบประมาณคิดเป็น สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สาม กระทรวงการคลังได้รับงบประมาณคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สี่ กระทรวงกลาโหมได้รับงบประมาณคิดเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ห้า กระทรวงคมนาคมได้รับงบประมาณคิดเป็น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่หก กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณคิดเป็น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่เจ็ด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับงบประมาณคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ลำดับที่แปด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้รับงบประมาณคิดเป็น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่เก้า กระทรวงแรงงานได้รับงบประมาณคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลำดับที่สิบ สำนักนายกรัฐมนตรีได้รับงบประมาณคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณครับ รัฐบาลได้จัดทำงบประมาณแผ่นดินอย่างรอบคอบด้วยการคำนึงถึงลำดับความสำคัญที่เหมาะสมและให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในทุกด้านทั้งในปัจจุบันและอนาคตเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ปราศจากการทุจริตและคอร์รัปชันเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ